สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามารู้จักสถานศึกษาซึ่งตั้งอยู่บนถนนอิสรภาพ นั่นก็คือโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัยค่ะ โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานคร เขต1กระทรวงศึกษาธิการค่ะ พื้นที่โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัยของเรามีจำนวน 13 ไร่ ซึ่งที่ตั้งคือ 45 ถนนอิสรภาพ แขวงบ้านช่างหล่อ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานครค่ะ ไปเราไปเลาะรอบรั้วโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัยกัน เมื่อเราเข้ามาในโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย เราจะพบกับศูนย์รวมจิตใจของเราชาวชิโนรสวิทยาลัย นั่นก็คือพระอนุสาวรีย์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระปรามานุชิตชิโนรสค่ะ อาคารหนึ่งของเราจะประกอบไปด้วยห้องสำนักงานผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ห้องกลุ่มบริหารงานทั่วไป กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และก็ห้องเรียนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูอาคาร 2 กันนะคะ อาคาร 2 ชื่อว่าศรีสุคตขัตติยวงศ์ค่ะ อาคารนี้จะประกอบไปด้วยนะคะ ห้องกลุ่มบริหาร งบประมาณนะคะ แล้วก็ห้องกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ แล้วก็ห้องเรียนนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ค่ะ ค่ะ อาคารที่ 3 นะคะ อาคารองค์วสุกรี อาคารนี้นะคะจะประกอบไปด้วยกลุ่มบริหารวิชาการ ศูนย์คอมพิวเตอร์ และหอประชุมวสุกรีค่ะ อาคารที่ 4 นะคะ อาคารอริยสมศรีราจารย์นะคะ อาคารนี้นะคะจะประกอบไปด้วยกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา และพละศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ห้องเรียนมัธยมศึกษาปีที่ 3 และมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ เรามาถึงอาคารสุดท้ายกันแล้วนะคะ อาคาร 5 อาคารสุวรรณรังสี อาคารนี้นะคะ ประกอบไปด้วยห้องกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โครงการพิเศษ SMT ห้องเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ อาคารหอสมุดกาญจนาภิเษกและห้องกลุ่มบริหารงานบุคคลค่ะ และนี่คือเลาะรอบรั้วโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย